All your secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about.
สวัสดีครับผมอ่าวันนี้ผมต้องขอกราบสวัสดีนะครับอ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเราทุกคนนะครับก็อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ K-KING หนึ่งเก้าหนึ่งอีกครั้งนะก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็มีตัวเกม มาให้โหลดกันอีกแล้วนะผมอ่าก็อ่าในคลิปนี้นะผมจะมาแจกสองตัวเกมในคลิปเดียวเลยนะครับก็อ่าข้อเสียในคลิปนี้นะผมอ่าไม่ได้สร้างลิงก์ Save Data หรือว่าไฟล์แฮกไว้ให้นะเพราะว่าผมเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยมันไม่ค่อยมีเวลาที่จะลงคลิปทำคลิปอะไรต่างๆเลยนะแม้กระทั่งเซฟเนี่ย <laughs> ผมยังไม่มีเวลาทำเลยนะมันแบบมันไม่มีเวลาจริงมันไม่ค่อยสะดวกนะคือผมต้องขอไปท่านผู้ชมด้วยนะผมอ่ะโอเคนะสำหรับสองตัวเกมนี้นะถ้าใครมีอยู่แล้วหรือว่าเล่นจนเบื่อแล้วอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็อ่าแล้วก็อ่าถ้าถามว่าแล้วจะสอนการตั้งค่าไหมนะครับก็ <laughs> ผมไม่ขอสอนนะผมคิดว่าถ้าผมอัดสองตัวเกมนี้ลงไปมันต้องยาวแน่นอนนะคลิปผมรับประกันได้เลยนะครับก็อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะ
I'm alone, so please don't go.
อ่ะโอเคเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวเกมแรกของเรากันเลยดีกว่าก็คือตัวเกมอ่า Sunday VS Magazine นะครับซึ่งตัวเกมนี้นะความจำอยู่ที่ สี่ร้อย เมกะไบต์นะครับหรือว่า สี่ร้อย เอ็ม บี นั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะเพราะว่าตัวเกมนี้นะครับเราไม่ต้องแตกไฟล์นะผมอ่าแต่ว่าตัวเกมนี้มันมีข้อเสียนะผม <laughs> อ่าเดี๋ยวผมจะบอกนะว่าข้อเสียมันคืออะไรนะอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูที่อ่าตัวเกมมันเลยดีกว่านะครับคืออ่าสิ่งที่ผมงงนะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็ <laughs> อ่ามันชื่อตัวเกมว่า Sunday VS Magazine นะครับก็คือ Sun อ่า Sunday เนี่ยมันหมายถึงดวงอาทิตย์นะครับแล้วก็อ่า Magazine เนี่ยมันหมายถึงสื่อหรือว่านิตยสารนะครับ <laughs> มันเอามารวมกันแล้ว <laughs> ผมก็ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันหมายความว่ายังไงนะผมถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนะครับก็สำหรับอ่ามันจะรวมเกมญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเกมญี่ปุ่นส่วนมากเนี่ยอ่ามันจะให้เราทำการอ่ากด O ไม่ว่าจะเป็นการยืนยันอะไรต่างๆแล้วก็มันจะให้เราทำการกด X เนี่ยเพื่อออกนะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรผมก็ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะผมนะอ่าเพราะว่าอ่าทั่วไปเนี่ยมันเกมทั่วไปแบบพวกที่ไม่ใช่ของเกมญี่ปุ่นเนี่ยมันจะให้เราทำการกด X นะผมเพื่อยืนยันแต่ว่าอันนี้มันอ่ามันให้เราทำการกด O นะผมอ่าก็เห็นตามนี้นะ <laughs> ผมยังไม่ได้สร้างเซฟเลยนะผมไม่มีเวลานะผมต้องขออภัยด้วยนะผมอ่ะเดี๋ยวเราจะพา <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูแบบอ่าที่ผมบอกว่ามันมันมีบั๊กหรือว่าอ่าข้อเสียนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะผมหรือที่เรียกกันว่าบั๊กนั่นเองนะผมอ่ะเดี๋ยวผมขอเลือกตัวก่อนนะผมอ่ะเราจะไปดูกันนะบั๊กเนี่ยก็คือการเด้งนั่นเอง <laughs> ผมจะพาไปดูความเหี้ยของเกมนี้นะผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหี้ยมากนะผมอ่ะ เปิดฉากมาป้าบ เลือกด่านนะผม มันมันจะเด้งตอนเวลาที่เราเปิดตัวนะผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะแล้วผมจะบอกการแก้ไขนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันเลยนะผม นี่ครับตอนนี้คือฉากอ่าเปิดตัวนะผม มันต้องเปิด <laughs> มันต้องอ่าทำการแบบ อ่าเปิดตัวก่อนนะแล้วก็มันจะมีแบบ อ่าเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูนะผม ป้าบเขาให้ เฮ้ย <laughs> ไอ้เจี๊ย มันเด้งเว้ย ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าผมเนี่ยทำการ Download ตัวเกมมามันไม่สมบูรณ์นะครับที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะมันคือบั๊กของเกมนะผมซึ่ง ฝรั่งเนี่ยผมได้ไปพูดคุยแล้วนะ เขาบอกว่ามันคือบั๊กนะผม <laughs> มันแก้ไขไม่ได้นะผมไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าอะไรต่างๆคือผมได้ทำการคุยกับเขาแล้วนะมันมันคือบั๊กของเกมนะผมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูการแก้ไขนะผม <laughs> ไอ้เจ้ ตัวเกมนี้นะผม โหลดแล้วก็ลบไอ้เหี้ยโหลดแล้วก็ลบนะเพราะว่าผมนึกว่าอ่าของผมเนี่ยมันโหลดไฟล์ อ่าเสียหรือเปล่าไม่ครบนามสกุลผิดพลาดหรือเปล่าอะไรไง <laughs> ไอ้เชี่ยเรื่องของเรื่องคือมันเป็นบั๊กของเกมนะผมนะ อ่ะวิธีแก้นะผมก็คือ <laughs> ให้เรา กดสตาร์ทนะผมสตาร์ทก็คือ ข้ามหน้าตัวนี้ไปแล้วไปโผล่ที่หน้าต่อไปนั่นเองนะผม อ่ะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยว <laughs> ชอบพูดผิดนะต้องขออภัยด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะผม อ่ะเดี๋ยว ท่านผู้ชมว่ามันแหลกไหม <laughs> ไอเชี่ยมันแหลกมากนะผม นะ อ่ะเดี๋ยวอ่าการตั้งค่าเดี๋ยวผมจะอ่าเอาเป็นสอนเป็นคลิปต่างหากไปแล้วกันนะผม อ่ะโอเคนะผม เดี๋ยวไป ทีละขั้นตอนนะผมนะ อ่า <laughs> เรื่องของเรื่องมันเป็นบั๊กนะผม อ่ะโอเค ให้ท่านผู้ชมนะครับสังเกตที่คำว่า start นะหรือว่าปุ่ม start นะครับเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ กดไปเลยกดกด <laughs> กดเลยนะผมอ่าโอเคพอเรากดแล้วนะมันก็จะมาโผล่ที่หน้ากำลังจะ fighting กันนะก็คือการ อ่า battle นั่นเองนะครับก็เนี่ยก็จะข้ามมาที่หน้านี้นะซึ่งมันจะไม่เด้งแล้วนะ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ <laughs> ไอ้เจ๊เชี่ยมากนะผม เนี่ยครับมันก็จะเด้งมาหน้าแบบนี้นะผมอ่ะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปสาธิตใหม่สำหรับคนที่ยังงงนะเพราะว่า อ่ะผมลืมบอกไปนะผม ผมจะมาชี้แจงเรื่องอันนี้ด้วยนะ <laughs> สำหรับอ่า เท่าที่ผมดูมานับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เล่นตัวเกม PSP นะ <laughs> มันมีแต่ <laughs> มันมีแต่อ่าอ่าพวกคนแบบที่เล่นตัวเกมของ Minecraft นะซึ่ง เขาเนี่ย อ่าจะชอบมาบ่นแบบโน่นนี่นั่นว่า <laughs> งงอะไรจังเลยนะคือแบบมัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ <laughs> ชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะผมอ่ะโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไป อ่าแล้วก็สังเกตที่คำว่า start นะผมกดคำว่า start ไปเลยนะครับ กดไปเลยนะครับ <laughs> พูดง่ายๆก็คือนะผมให้เรากดที่ปุ่ม start เพื่อข้ามไปยังหน้าต่อไปก่อนที่มันจะเด้งนะผมนะ <laughs> เหมือนเราแบบ ตัดฉากฉากหนึ่งไปเลยอ่ะแบบมันไม่สมบูรณ์เลยนะผมนะ อ่ะ นะก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับบั๊กของเกมนี้นะผมอ่ะมาต่อสำหรับสาวก Minecraft ไปเลยดีกว่านะผม สำหรับอ่าคนไหนที่เล่น Minecraft เนี่ย อ่าเขาจะ ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ PSP นะซึ่งเขา มาเล่นตัวเกม PSP ใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะไม่รู้เรื่องอะไรเขาก็จะ <laughs> แบบว่าผมลงอะไรไปเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าใจแบบว่าบางคลิปก็ดูคลิปอีก <laughs> ดูคลิปผมไม่จบยัง <laughs> มันมาด่าผมอีกนะครับก็แบบถามว่ามีเยอะไหมก็ไม่เยอะนะแต่ว่าคือผมก็ไม่เข้าใจนะ อ่าก็ผมก็อ่ากลุ่มกลุ่มอ่าเกมเนี่ยของผมก็เปิดแล้วนะเฟซเนี่ยผมก็ให้ไปแล้วนะก็สามารถ ทำไมไม่เข้าไปที่ภายในกลุ่มแล้วก็อ่าเข้ามาถามแบบดีๆทำไมต้อง <laughs> มันต้องมาด่ากันด้วยนะเพราะว่าคือผมก็ไม่เข้าใจนะผมนะก็ฝากด้วยนะผม อ่ะไม่ซีเรียสนะผมนะก็มาต่อกันเลยนะก็ ไม่ใช่มึงจะแหลกไปถึงไหนนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำอ่า อ่าคลิปสอนอีกคลิปหนึ่งนะเพราะว่า มันผมคิดว่าคลิปมันต้องยาวแน่นอนนะผมว่าตอนนี้มันก็ยาวแล้วนะผมนะ อ่ะ ยาวจริงนะผม <laughs> ไอ้เจ๊แม่งไม่โดนอีก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าไม่ตายเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าเนี่ยผมเล่นเกมเนี้ยผมนึกอ่าถึงตอนสมัยเด็กๆเลยนะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการ อ่ากราฟิกการต่อสู้อะไรต่างๆนะผมนะ อ่า save Data เนี่ย <laughs> ก็คงต้องเล่นเองแล้วนะ อ่าแต่ว่าถ้าใครแบบไม่อยากเล่นเองนะครับก็ตามหาแบบอ่าหาโหลดในเว็บได้นะผม นี่ครับอ่านี่ก็คือโฉมหน้าตัวเกมที่สองของเรานะผมนะอ่าตัวเกมนี้ สี่ร้อย เอ็ม บี เหมือนกันไม่ต้องแตกไฟล์เหมือนกันนะผมนะ อ่ามันชื่ออะไรวะเนี่ยมันอ่านว่า อ่า Rural Rurouni หรือเปล่า <laughs> Rurouni Ken อะไรสักอย่างนะผมก็ <laughs> ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะก็ต้องขออภัยด้วยนะผมอ่ามันน่าจะเป็นเกมญี่ปุ่นหรือเปล่าวะ อ่าน่าจะเป็นเกมญี่ปุ่นเหมือนกันนะเพราะมันให้ X ไม่ใช่มันให้เราเนี่ยทำการกด O เพื่อยืนยันนะผมก็น่าจะเป็นคล้ายๆกันนะผมนะ โอเคนะผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมนะ <laughs> เหมือนตัวเกมนารูโตะเลยนะผมตัวเกมนี้ไม่ไม่ถือว่าแหลกนะผมนะ ไม่ไม่แหลกนะเพราะว่า มันโอเคแล้วพอกราฟิกอะไรมันมันไม่ค่อยแบบ อ่าจะอลังการสักเท่าไหร่นะก็มันก็ถือว่าพอใช้ได้นะสำหรับตัวเกมนี้ก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับ อ่า อย่างที่บอกนะ <laughs> ผมไม่มีเวลาทำเซฟเลยนะต้องขอให้ท่านผู้ชมจริงนะผมนะ อ่ะแล้วก็สำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยถ้ามึงจะลงคลิปแบบนานๆลงทีแบบนี้มึงไม่ต้องทำช่องอะไรดีกว่านะอันนี้อันนี้คือผมสมมตินะก็ อ่าก็ ก็เข้าไปอ่าที่กลุ่มเกมของผมก็ได้นะเพราะว่าผมเนี่ยถ้าผมขี้เกียจลงคลิปหรือว่าไม่มีเวลาลงคลิปหรือว่าไม่สะดวกอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะ ไปโพสต์เนี่ยไปโพสต์ภายในกลุ่มในแทนคลิปหนึ่งคลิปนั่นเองนะผมนะถ้าใครอยู่ในกลุ่มก็น่าจะรู้กันดีนะผมนะ อ่ะก็อ่าก็จะแจก เกมนารูโตะนารูโตะหรือว่าพวกอ่าซึ่งถ้าผมไม่มีเวลาลงคลิปเนี่ยผมก็จะอ่าอ่าไปโพสต์ภายในกลุ่มนะให้อ่าไป Download อะไรต่างๆกันนะอ่ะโอเคนะก็วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ละกันนะผมอ่าวันนี้ก็เหมือนเดิมนะถ้าใครชอบคลิปของผมนะก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะแล้วก็สำหรับใครนะที่ยังไม่ทำการสับกดติดตามนะก็สามารถสับกดติดตามได้นะผมเพื่อเราจะได้อัปเดตข่าวสารใหม่ๆจาก PSP ไปด้วยกันนะวันนี้ K K หนึ่งเก้าหนึ่งก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ